สวัสดีครับ มื้อนี้มาพอกับป๋าโกคนโก ผมกับโกกันยังส้มเก่าแหละครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮามาอยู่บ้านมาลีตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่กับ PNW ฟาร์มนะครับเนาะ ซึ่งเจ้าของเพิ่นกะ อยู่กับผมนะครับน้องน้องอ่ำเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
หรือว่าคุณปนวัฒน์ ปัสสาวภานะครับนี่คือชื่อจริงเพิ่นนะครับเบอร์โทรศัพท์สิติดต่อเพิ่นได้ก็ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปดครับนี่คือเบอร์โทรศัพท์เพิ่นเนาะ
ครับผมครับ
มื้อนี้สิมีหยังเนาะครับคันพ่อป๋าโกก็ต้องมีงัวหรือว่ามีหญ้าเนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้พาพามาอยู่กับน้องอ่ำแล้ว ซึ่งเพิ่นมี ฟาร์มงัวซึ่งเพิ่นก็เพิ่งเฮ็ดเนาะครับเนาะ
แม่นครับคุณเกตครับ
ฟาร์มบ้านๆโดยคนบ้านๆเลี้ยงแบบบ้านๆแม่นบ่ครับโอเคนะครับนี่คือสโลแกนของเพิ่นนะครับเนาะมื้อนี้ป๋าโกสิพามาเบิ่ง
แม่ บ้านๆครับแม่นครับผม
น้องทุกโตที่เพิ่นดูแลอยู่นี่ว่าสิเป็นจังไดพี่น้องคันหาสนใจเพิ่นสิให้เฮาไปแบ่งไปเลี้ยงบ่นั่นจังถามเพิ่นนะครับไป ตามป๋าโกไปเบิ่งเลยครับมาพี่น้องครับ ไปครับมามาเบิ่งตัวแรกนะครับเนาะ นี่คือตัวแรกครับ อ่า เบิ่งนะครับนี่คืองัว แม่ลูกตัวแรกนะครับที่เฮาพามาเบิ่งนี่เนาะอ่าเขามาใกล้ๆแล้วครับเขามาเบิ่งอ่าเว้าสู่พี่น้องฟังเบิ่งแหน่ว่ามันเป็นจังไดงัวตัวนี้มาจังได
ครับผมครับ อ่างัวตัวนี้ครับเป็น งัวแม่ลูกนะครับ ลูกเป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
อ๋อลูกเคฟสามหนึ่งนะครับเนี่ยมีใบมีหลอดพร้อมเนาะครับเนาะ
แม่นครับใบหลอดใบหลอดครบครับผมครับ
มีครบแล้วครับ
ครับ
แล้วก็
ใบหลอดครบครับ
ใหญ่ครับพี่น้องโตบักใหญ่ใหญ่ยาวเลยครับเนาะเนาะนี่เลี้ยงลูกแล้วลูกลูกน้องน้องน้องได้จักเดือนแล้วครับน้องน้องนั่น
ไงเง่าครับ ไงงัวโครงสร้างครับ น้องได้สองเดือนกว่าครับผม
สองเดือนกว่าๆเนาะครับพี่น้องเนาะ สองเดือนกว่าๆแต่ว่า เบิ่งลักษณะเนาะครับใหญ่ยาวเลยครับลูกกับใหญ่แม่นี่ใหญ่เลยนะครับสูงประมาณร้อยหกสิบห้าห้าสิบเกือบหกสิบแล้วครับ
ห้าสิบ ห้าสิบกว่าครับ ครับหกสิบครับ
แต่ว่าน้องนี่ได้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 ลูกมาสองตัวแล้วครับ ได้ลูกมาสองตัวเลยครับนี่เบิ้งนะครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งไกลๆ งามน้องน้องกันเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
เคฟสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
โครงสร้างสายโครงสร้างครับผม
ใหญ่ครับใหญ่ เบิ้งนะครับพี่น้องใหญ่นะครับ คันถ้าพี่น้องบ้านเฮาสนใจ อยากได้กะสิแบ่งพี่แบ่งน้องบ่ครับ
เปิดแบงค์ด้วยครับผมครับ
เอาเพิ่นเพิ่นเปิดแบ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับเปิดแบงค์ครับผม
เออมาบ้านมารี อ่าตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
ครับ
หรือว่าติดต่อเพิ่นมาทางเบอร์โทรศัพท์
ติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ได้ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ สี่ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปดนะครับนะครับนั่นคือน้องอ้ำนะครับเนาะน้องอ้ำนะครับบ้านมารีนะครับ
ครับ
ผู้ใดมักแบบนี้ครับมักแบบใหญ่ๆสูงๆโค้งสร้างดีๆสีแดงจัดจังซี่นะครับเนาะ กลับมาหาเพิ่นเลยครับผู้ใดมองหาผู้สิเอาไปดูแลอยู่นะครับผู้ใดมองหางัวสิดูแลอยู่ ได้เบิ่งช่องป๋าโกแล้วก็ มาเลยครับโทรหาเพิ่นเลยนะครับบ้านมารีนะครับ แล้วเพิ่นก็บ่ได้มีงัวตัวเดียวด้วยครับมีงัวอีกหลายตัว ที่แนะนำพี่น้องเนาะครับเพิ่นเลี้ยงงัวกำลังสิพัฒนาเนาะ
ครับผมเป็นงัวบามันลูกผสมสายพัฒนาครับ
กำลังสิพัฒนาเนาะครับ ครับสายพัฒนาอยู่ครับตอนนี้เนาะ
กำลังเฮ็ดครับผมครับ กำลังเรียนรู้พัฒนาอยู่ครับ
อ่า กำลังเรียนรู้อยู่ครับเนาะนี่ก็ก็ซ้ำๆกับป๋าโกเหรอเพิ่นก็อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับ
ครับ
เนาะ นะครับนี่น้องซึ่งเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับนี่
เอฟสามหนึ่งครับตัวเมียครับผม
ตัวเมียครับ ตัวเมียครับอย่าแบ่งพี่น้องนี่แม่เพิ่นนะครับแม่ใหญ่นะครับโอ้แม่แม่แม่พร้อมสิทับเราไหมครับนี่
โครงสร้างดีครับ นำ แม่ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวมือนี่ก็จะได้ผสมแล้วครับ
อ๋อผสมมือนี่เลยครับ
อ่ารอบผสมมือนี้ครับ
เอ่อรอบผสมมือนี่ว่าสิผสมอีหยังครับ
แรงบายบายนี่แหละครับบอกหมอคนน้องเบิ้งให้แล้วครับ
อ๋อครับสิผสมมือนี่ครับ
ครับผม
อ่าแม่กับอ่า ติดสัตว์แล้วนะครับเนาะ
แม่เป็นสัตว์แล้วครับผม
เป็นสัตว์แล้วครับบาดความพร้อมสิผสมมือนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับคันผู้ใดสนใจอยากสิได้เอาไปดูแลก็มาหาเพิ่นได้หรือโทรหาเพิ่นตามเบอร์โทรศัพท์ที่ป๋าโกบอกไว้นั่นแหละครับเนาะ
ครับ
ครับนี่คือเพิ่นเปิดราคานะครับเปิดเปิดอ่าอ่าบอกพี่น้องได้บ่ว่าประมาณเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ สิบสองจุดห้าครับ
อ๋อ สิบสองจุดห้าเนาะครับสิบสองจุดห้าเลยคือราคาก็สามารถอ่าคุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ คุยกันได้ครับต่อรองกันได้ครับผม
ต่อรองกันได้เนาะครับมาหาเพิ่นโหลดเนาะครับเนาะมาหาเพิ่นโหลดเนาะ
ต่อรองกันได้ครับมาคุยมาบอกกันได้ครับ
นะครับนี่แม่พร้อมสิผสมแล้วครับ
แบ่งกันเลี้ยงครับผม แบ่งกันไปต่อยอดพัฒนากันไปครับ
ไงครับ ครับครับครับนี่คือลูก เค
ลูกเคฟสามหนึ่งครับผม
เอฟสาม หนึ่งครับ
อายุสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าแล้วครับเนาะ เอาบัดนี้ พาพี่พาน้องไปเบิ่งโตต่อไปนะครับบัดนี้เนาะ
ครับผมครับ
อ่าเขาเขาเขาไปในขวางเลยที่ยังไง เนาะ โอ้นี่ตัวในขวางนี่ครับ
ครับตัวนี้เป็น
งัวสาวเนาะนี่เนาะ
งัวสาวครับผมงัวสาวเพิ่งผสมครับ
โอ้เพิ่งผสมแล้วครับ อ๋อไปไปไปขยับไปลูกไป
มามาลูกมา มามามาเร็ว
อ่าเออเออ
มาครับมามาเร็วมามามาตัวนี้ครับ
โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่งัวสาวตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่เลย ใหญ่ครับ สีกะแดงใส่ได้ครับ แดงใส่ได้เบิ่งขาเบิ่งแขนครับขาเงาสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าแล้วครับนี่งัวสาวด้วยครับนี่
ถ่วมพ้นนะครับ
อ่ายังสีใหญ่
ผมตัวหน่อยกว่าเลยครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเจ้าของครับต่ำกว่าเลยครับเบิ่งเบิ่งเจ้าของต่ำกว่า
เจ้าของงัวครับผม
ตัวนี้ครับเพิ่นเพิ่นผสมหรอไปครับนี่
ผสมอ่าเคหกแปดไปแล้วครับรอผ่านรอบครับผม
ผสม ผสม เค เอฟ หกแปด รอผ่านรอบนะครับ
ครับเป็นวัว F ครับวัวสาว
ตัวนี้ก็เป็นงัวสาวครับเนาะ
เอฟ หนึ่ง จดทะเบียน
เอฟ หนึ่งจด F มาแล้วเป็นบ่ครับนี่
เรียบร้อยแล้วครับผม
จด F มาจด
ในในแบบฟาร์มเรียบร้อยแล้วครับ
เอฟหนึ่ง นะครับเด้อนี่ครับเรียบร้อยเลยเพิ่นจบ เอฟ หนึ่ง มาแล้วแล้วก็ผสมล่อผ่านรอบแค่นั้นแหละครับ เค เอฟ หกแปด นะครับเจ้าการเรียนนะครับเด้อ
การเรียนครับผม
นะครับ นี่นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นแหละครับเนาะเพิ่นก็สิ
ครับผมครับ
ยินดีแบ่งพี่แบ่งน้องทุกคนล่ะเพื่อไปพัฒนาต่อไปเพิ่นก็กาบ่ทันได้เก่งปานใดเพิ่นว่า
หักแป้งแบ่งปันให้เราครับ แมน แมนครับผมเพิ่งเรียนเลยครับ
เพิ่นถล่มตัวโอ้ทอมตัวเนาะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นทันเก่งปานใดเพิ่นก็อยากให้พี่มีน้องแล้วคือหรือผู้ใดสิมีคำแนะนำดีๆหยังก็โทรมาบอกเพิ่นแนะนำเด้อนะครับเด้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นมือใหม่นะครับมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับแต่ว่าก็
เบิ่ง
สิแบ่งพี่แบ่งน้องอยู่นะครับเอาครับสำหรับตัวนี้อ่าผ่านมาตัวต่อไปอีกเลยครับ นะครับมาควางนี่นี่เห็นป่ะครับนี่น้องนี่
ตัวต่อไปเป็น
น้องนี่ก็
แม่สาวครับท้องแรกครับผม
นี่ก็แม่สาวท้องแรกท้อง
ครับผม
ทับได้จักเดือนแล้วครับนี่
นี่ท้องในหาเดือนกว่าครับ
ท้องห้าเดือนกว่าแล้วครับนี่นี่ตัวนี้มีลูกแท้แน่นอนบัดนี่
หนุนพอเลือดร้อยครับ
โอ้นั่นมีอันนี้ไหลออกมาแล้วตัวนี้ครับโอ้นั่น
ครับผมครับหาเดือนกว่าแล้วครับ
ห้าเดือนกว่าแล้วนะครับ
ครับผมท้องอีหลีครับท้องแท้ๆอ่าผสมพอเลือดร้อยครับสายดีบีครับ
น้อง น้องทับตัวใดครับนี่น้องทับตัวใด พอเลือดร้อยสายดีบีนะครับ
พ่อผสมพอโต ครับผม
โอ้นี่สายดีบีพอเลือดร้อยสายดีบี นะครับนี่หันนะมาทางนี้เนี่ยครับ อืมน้องทับได้ห้าเดือนแล้วครับนี่เนาะ
ครับ
นี่มี มีทองแท้สำหรับผู้ที่มองหาแบบทองแท้ๆเลยนี่
ท้องครับท้องแท้ๆเลยครับ มันท้องเยี่ยมครับท้องแท้ๆเลย
นี่คือ รับประกันเลยนะครับรับประกันตำนี้รับประกันทองเลยครับ
รับประกันท้องเลยครับ
รับประกันทองเลยนี่ทองห้าเดือนเลยครับนี่
สาวท้องแรกครับผมลูก
เนาะ
ท้องแรกครับ
เออพ่อพ่อสิบอกราคาเพิ่นได้บ่ครับว่าสิเปิดอยู่จังไหนเนาะ
อ่าตัวนี้คันมักน้ำกับเปิดน้ำแปดสิบกว่านี่แหละครับมาหลายแล้วครับ
เออแปดสิบต้นๆนี่แหละครับ
ครับผม
กันมาหอดมาถึงกันกับมาเว้ากันครับมาเว้ากันทองแท้แน่นอน
ครับผมครับ ท้องแท้ๆครับ
รับประกันทองห้าเดือนพร้อมครับสายดีบีนะครับเนาะ
ครับผม
สายดีบีนะครับเอานะครับนอกจากนั้นเพิ่นยังมีอีกหลายตัวด้วยครับเดี๋ยวป๋าโกสิพาไปเบิ่งทางผุนเลยไปยางไปทางผุนนะครับ
ครับผมครับ
นะครับน้อง โอ้มานะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมอยู่บ้านมารีตำบลผู้เงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดยังอยู่ใกล้ๆแถวบ้านคือเก่านะครับยังอยู่ใกล้ๆแถวบ้านคือเก่ายังอยู่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าครับเขตเสรภูมิคือเก่า นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังมีงัว งัวสาว
งัวสาวครับงัว
งัวสาวเนาะตัวนี้เนาะ
สาวน้อยครับแม่สาวน้อยครับ
แต่ว่าเป็นสีขาวเท่าครับนี่
สายพัฒนาครับ สาวโบสครับ
การเลือดสูงจังน้อยแล้วนี่
แม่นครับผมเลือดเพาะได้
เนาะเนาะครับ
น้อยแล้วครับเนื้อหนัง
อ่าเขาเขาเขาจดแล้วไปครับนี่
จดเรียบร้อยแล้วครับผม
จดเรียบร้อยกันครับนี่จดเรียบร้อยกันเอาเอาไป
น้องน้องไข่มุกครับ
ต่อยอดนะครับอายุน้องจักเดือนเลยครับนี่
อายุสิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนนะครับนี่น้องน้องนี่สิบสามเดือนนะครับงามเลยนะครับนี่เนื้อหนังนี่บ่ต้องห่วงนะครับ
สายเนื้อหนังครับ
เนื้อหนังห่วง สีสำหรับผู้ที่มักสีแบบนี้ครับสีแบบนี้ไปผสม
โบดครบเครื่องครับผม
ครบเครื่องนะครับครบเครื่อง
เครื่องดำหูดำครับ
หูดำทุกอย่างครับน่ารักครับสวยหนังหนาซาใหญ่
ไปได้
เหมาะสำหรับสิเป็นแม่พันธุ์ต่อไปเลยครับนี่นี่ครับเพิ่นก็ ให้พี่น้องอ่า
งาแวะมาเบิ้งมาเบิ้ง
มาเบิ้งนะครับทุกๆตัวเลยนะครับก็มาสอบถามเพิ่นได้แม่นบ่ อันนี้ครับมา หากันมา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับก็เพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้เก่งมาในดอกแต่ว่าผมเบิ่งแล้วน่าสิเก่งอยู่นะครับ เบิ่งครับเบิ่งนี่นี่ก็เป็นลูกผู้ใดครับตัวผู้นี่
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
เออ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกครับลูกลูกตัวตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้นะครับเนาะโอ้ผู้ใดมักแบบนี้เอาไปคุ้มฝูงให้เป็นจ่าฝูง
เจ็ดเดือน ลูกตัวผู้ครับผมลูกตัวผู้
หรือว่าสิเอาไปพัฒนาต่อไปกับมาได้เลยครับตัวนี้เพิ่นก็ยินดีอ่าให้พี่น้องนะครับนะนี่คือ
อายุเจ็ดเดือน
งัว ที่มีเพิ่นดูแลอยู่นี่นะครับอ่า
ครับผมครับ
ดูแลแบบบ้านๆเลี้ยงแบบบ้านๆโดยคนบ้านๆนะครับเนาะนะครับนี่นี่คอกเพิ่นก็เพิ่งเฮ็ดนะครับนี่
แบบบ้านๆครับ ครับ เพิ่งเฮ็ดครับผม
ขี่ขี่ขี่งัวยังกับบ่ทันหลายนะครับนี่แล้วมาออกมาตัวตัวตัวคู่สุดท้ายบัดเนาะคู่สุดท้ายบัดนี่ ยังมีอีกนะครับพี่น้อง ยังมีอีกครับยังมีอีกนะครับนี่มาเบิ้งบาดนี่ไทยแท้นะพี่น้องบาดนี่
งัวไทยครับงัวไทย
งัวไทยแท้ๆนะครับนี่ นี่คือ
งัวไทย
งัวไทยแท้ๆครับนี่เบิ้งเบิ้งครับนี่แม่ไทยเลยครับ
แม่ไทยหน่อยครับแม่ไทยบ้านเท่านี่นะครับงัวไทยหน่อย
นี่นี่นี่ลูกลูกไส้นะครับ ลูกไส้เพิ่น
ลูกไส้ครับ
ลูกไส้เป็นลูกผู้ใดครับนี่
ลูกไส้ซีไว้ศูนย์เก้าหกครับผม
เอาลูกซีไว้แล้วพี่น้องเอ้ยซีไว้อีกแล้วครับท่านเนาะครับ
เนื้อหนัง
เนื้อหนังคัก โอ้ยเบิ่งเนี่ยเฮ็ดอูยูอยู่เบิ่งแม่ครับบัดเบิ่งแม่
มึงแม่รู้ครับ
เบิ่งแม่ครับเบิ่งแม่บัดนี่แม่นี่เป็น ไทยแท้ครับไทยแท้ๆครับนี่
ไทยแท้ๆครับ
เออจุงออกไปจังหน่อยแน่ให้ย่างออกไปจังหน่อยแน่แม่นั่น
มาถูกไหม
ให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่าไทยแท้มันเป็นจังได
แม่ไทยนี่ครับแม่ไทยทรงครับสิพอนอกเป็นไหนนอก
เออ เออ นี่เขาเอิ้นรถจักรยานใส่กับรถสิบล้อครับ จักรยานใส่กับรถสิบล้อลูกมากเลยเป็นหกล้อนะครับ บัตรต่อไปลูกนี่กาสีพัฒนาไปไงนี่คือลูกซี่ไว้นะครับนี่ลูกซี่ไว้ โอ้ไงครับนี่แหละครับบัตรพี่น้อง ท่านผู้ใดสนใจก็ โทรมาสอบถามแวะเวียนมาหาเพิ่นได้อยู่บ้านมารีตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หรือสิโทรศัพท์สอบถามเพิ่นได้เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปดน้องอ้ำนะครับน้องอ้ำเด้อ
ครับผมครับ
PNW Farm นะครับนะครับไปมาบ้านนี้ อ่า ครับสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งป๋าโกมื้อนี้เนาะครับสนใจหรือว่ามักอ่างัวคอกของเพิ่นเนาะครับ
ครับ
ก็ติดต่อเพิ่นมาได้แล้วก็มื้อนี้ป๋าโกก็ต้องขอขอบคุณน้องอ้ำนะครับที่ให้โอกาสช่องป๋าโกได้มาอ่าถ่ายทอดอ่าเลี้ยงการเลี้ยงงัวการดูแลงัวให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มักงัวคือกันเลี้ยงงัวคือกัน
ครับผม ครับ ครับผม
ได้เบิ่งนะครับหรือว่าผู้ใดอยากแบ่งปันผู้ใดอยากอ่าอยากสิเลี้ยงงัวมือใหม่หรือว่ามือเก่านั่นแหละครับ
ครับ
คันคิดฮอดเบิ่งแล้วว่างามถือใจกลับมาหาน้องอ้ำได้เด้อครับหรือว่าโทรศัพท์มาสอบถามเพิ่นได้นะครับ
ครับผม
มื้อนี้ป๋าโกก็ต้องขอขอบคุณน้องอ้ำครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ไปสักก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีคัรับ
บ